ผมนี้เที่ยวญี่ปุ่น
วันนี้เป็น เช้า วันเดินทางนะครับกำลังปั่นจักรยานนะครับในด้านหลังท่านผบ.ปั่นตามมา กำลังปั่นไปสนามบินในประเทศนะครับสนามบินฟุกุโอกะนะครับผมก็ เอารถไปจอดจักรยานไปจอดที่นึงก่อนนะครับแล้วก็ ไปหยิบสัมภาระนะครับแล้วก็จะ รอขึ้นรถบัสนะครับ ก็เอากระเป๋ามา เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะ เดินไปป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์อยู่ด้านหน้านะครับ เราขึ้นรถเมล์ตอน 6:35 นะครับตอนนี้ 6:20 นะครับมาก่อนสัก15 นาทีนะครับก็ตามต่างจังหวัดนะครับที่แบบมันไม่ใช่จุดขึ้นรถใหญ่ๆนะครับก็มันจะมีป้ายรถเมล์ประมาณนี้นะครับมันก็คือป้ายรถเมล์ครับแต่ว่า มันจะมีพวกรถบัสที่ว่าวิ่งทางด่วนไปสนามบินอะไรได้นะครับก็เลยมาขึ้นตรงป้ายนี้นะครับ แถวนี้นะครับเป็นตรงนี้เขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่เพื่อประมาณสักน่าจะสักปีที่แล้วนะครับหรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจ ก็เขาบอกให้ไปที่ขาออก ฝั่งใต้นะครับก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับ นี่ครับวันนี้เป็นฝั่งใต้นะครับก็เข้ามา ปึ๊บมานี่ร้านขนมนะครับ ทางด้านนี้เป็นเบอร์11กับ12นะครับ ถ้าเดินไปตรง ฝั่งนู้นนะครับมันก็จะเป็นอะไรอะเบอร์1ถึงเบอร์8แล้วก็ เบอร์อื่นๆนะครับอันนี้เป็นเกต11 12นะครับ
ก็สำหรับ ตรงนี้นะครับเครื่องขายตั๋วรถไฟอัตโนมัตินะครับ เป็นรถไฟสาย KQ นะครับจากสนามบินฮาเนดะนะครับเข้าไปในตัวเมืองโตเกียวนะครับผมก็อยู่ในเกต ภายในเกตนะครับ ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะครับก็จะมีตู้นี้ขายอยู่นะครับ นี่นะครับสำหรับผมนะครับไปเซงกาคุจินะครับสำหรับท่านอื่นนะครับถ้าอยากไปที่ไหนนะครับก็สามารถลองดูในสนามบินนะครับในท้องที่อื่นๆนะครับสนามบินที่อื่นๆนะครับอาจจะมีก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าไปโตเกียวนะครับก็เลือกสถานีที่คุณจะไปนะครับก็สะดวกดีนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นบรรยากาศของร้านค้านะครับที่อยู่ในภายในเกตนะครับ หลังจากที่ผ่าน Security เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีขนมของฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้มีร้านค้าเยอะอย่างสนามบินนานาชาตินะครับผม อันนี้ตรงนี้เป็น ร้านสะดวกซื้อนะครับ ราคาก็เท่ากับ ภายนอกนะครับ ก็น่ากิน ไปซะทุกอย่างเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้าวปั้นนะครับ นี่มาดูบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับ รอบๆ อันนี้ก็ระหว่างรอ ขึ้นเครื่องนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะนะครับที่สามารถนั่งได้แล้วก็ชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ นี่ครับ มีเกือบทุกจุดที่นั่งเลยนะครับผมยกเว้นโซฟาที่มันจะเป็นโซฟาธรรมดานะครับ
เอาครับก็นั่งตอนนี้นั่งกิน นี่นะครับ ซื้ออะไรเครื่องดื่มนะครับกาแฟธรรมดานะครับ แล้วก็โอนิกิรินะครับข้าวปั้นนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับไข่ต้มนะครับนี่ต้มมาจากบ้านนะครับเพราะว่าไม่อยู่อาทิตย์นึงนะครับ เดี๋ยวไข่มันเน่านะครับ ก็เลยต้มมาแล้วก็มากินที่นี่นะส่วนด้านหลังนะครับเป็น มินิมาร์ทนะครับนี่ของท่านผบ.นะครับ อ๋อถ่ายไม่ทันนะครับผม
ก็การเดินทางครั้งนี้ไปกับสายการบิน JAL นะครับ ก็ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ เก้าอี้นะครับค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงได้มานั่งนะครับ เพราะผมซื้อ Economic ไปนะครับ แต่ได้มานั่งตรงส่วนเหมือนกับเป็นชั้นที่มัน หรือว่าที่มันเต็มก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยได้จัดสรรปันส่วนมานั่งบริเวณนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับสามารถใช้ Wi-Fi ได้ฟรีด้วยนะครับ ระหว่างที่เครื่องอยู่ในเครื่องอยู่บนเครื่องนะครับผม ซึ่งปกติก็ต้องเจอแต่ผมเจอแต่ที่มันต้องเสียเงินนะครับ แต่อันนี้คือสามารถใช้ได้ฟรีได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นถุงผ้านะครับ ถุงกระดาษนะครับ เป็น สำหรับ ห่อกระเป๋านะครับ ที่ไม่อยากให้มันเปื้อนนะครับเผื่อบางคนมี กระเป๋าราคาแพง แล้วตรงนี้มาถึง สนามบินโตเกียวแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ชั่วโมงเดียวนะครับ ออกมาด้านนอกแล้วก็ ไปขึ้นรถไฟทันทีนะครับ สาย KQ นะครับ เดินไปตามทางเลยนะครับผม ก็ยังมีร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะครับ ให้ได้ ช้อปปิ้งกันนิดหน่อยนะครับ ก็ท่านผบ.นะครับ บอกทางนะครับว่าทางนั้นตรงไปนะครับเป็น KQ นะครับ แล้วก็ถ้าไปทางขวาก็จะเป็นโมโนเรลนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับสำหรับมารยาทในการใช้บันไดเลื่อนนะครับ ก็ยืนเฉยๆชิดซ้ายนะครับ หรือว่าใครรีบนะครับ ก็เดินไปทางขวานะครับ ก็มากันหลายคนอย่าเผลอยืนบังเต็มทางนะครับผม
行きましょう。
ก็เข้ามาในรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็นี่ครับบรรยากาศเปลี่ยนไปทันทีเลยนะครับ จากเป็นทุ่งนาภูเขานะครับ ก็เป็นบรรยากาศเมืองนะครับผม รู้สึกว่าสถานีเซงกาคุชินะครับ จะเป็นสถานีที่เหมือนกับว่าสามารถต่อไปสถานีอื่นๆนะครับ เหมือนเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ นี่ท่านผบ.ยืนชิดขวานะครับ ไม่สนใจใครเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไม่มีคนนะครับ เดินสบายเลยครับ เดินนำริ้วเลยนะครับ ไม่ต้องถือของ อันนี้เป็นด้านหน้าสถานีนะครับ ก็มีทางขึ้นทางเดียวนะครับ แล้วก็ลิฟต์นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ จากจุดนี้ไปนะครับ ผมไปพักที่โรงแรมอาภะนะครับอาภะ ก็เดินไป ไม่ถึง1 นาทีนะครับ ใกล้มากนะครับ ก็สำหรับโรงแรมอาภะนี่นะครับ ก็มีอยู่ทั่วโตเกียวเลยนะครับ หรือว่าเมืองอื่นๆก็มีนะครับ แล้วก็สาขาที่ผมไปเนี่ยเป็นชินากาวะนะครับเซนกาคุจิเอคิมาเอะนะครับ ก็ ชื่อค่อนข้างยาวนะครับ สาขานี้นะครับ ก็เดินเข้าไป เดินตรงเข้าไปเช็คอินเลยนะครับ ก็ล็อบบี้ค่อนข้างจะคับแคบนะครับ ตามสไตล์ในเมืองใหญ่นะครับ
ตอนนี้มาอยู่ที่อาปาโฮเทลนะครับ ก็ได้มาที่ชั้น 17 นะครับผม กำลังให้ท่านผบ.ไปหาห้องอยู่นะครับ นี่นะครับ 1708 นะครับโดนห้องนี้มานะครับ นี่นะครับพอเข้ามาในห้องนะครับนี่ มีโป้งมีป้ายนู่นนี่นะครับ แล้วก็เผื่อในกรณีไฟไหม้นะครับ เอาถุงนี่สวมหัวนะครับ แล้วก็พอหันมานี่นะครับ โอ้โห เป็นแค่นี่นะครับ เข้ามาก็เป็นที่นอนเลยนะครับ เป็นห้องเล็กๆแคบๆนะครับผม เป็นตามสไตล์ของ เมืองใหญ่นะครับ ก็ด้านนี้นะครับห้องน้ำ ถ่ายแบบไม่เห็นตัวคนถ่ายกันนะครับ นี่ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ยังอุตส่าห์มีไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไร คือเหมือนของญี่ปุ่นเขาก็คงต้อง ทำเป็นอะไรนะโอฟุโรนะครับ เป็นอ่างอาบน้ำอะไรอย่างงี้นะครับ แต่จริงๆมันคือที่อาบน้ำแหละ มันก็กันน้ำทะลักออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับผมมี ครบเครื่องนะครับ ของอภะโฮเทล ครบเครื่องครับครบเครื่อง ผ้าเพิ่มมีโอเคหมดนะครับ เราเดินเข้ามาหน่อยนะครับ เดินเข้ามาครับปึ๊บนี่ครับทีวีจอเริ่มเลยครับ ใหญ่กว่าเตียงอีก ทีวีอะไรใหญ่กว่าเตียงเนี่ยโอ้ จอเริ่มเลยนะครับ ก็มี รีโมทให้นะครับ นี่ดูเหมือนมันเป็นระบบแบบโบราณไงก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็นี่ครับตู้เย็นจิ๋วมีให้นะครับ ปรับสุดปรับสุด ปรับสุดนะครับปรับสุดเลย ให้มันเย็นๆ ก็กาน้ำนะครับยี่ห้อไทเกอร์นะครับこれは何ですか
お風呂のお知らせです。温泉。
ก็นอกจากนี้นะครับยังมี บริการออนเซ็นนะครับก็เป็นการแช่อันนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นบ่อเล็กๆนะครับนี่ก็สามารถเข้าได้ตั้งแต่ตี 5 โมงเย็นนะครับถึงตี 2แล้วก็6 โมงเช้าถึง10 โมงนะแล้วก็นี่คนมีรอยสักห้ามนะครับ แล้วก็สามารถ ใส่ชุด
ใส่ชุดอาบน้ำนะครับ แล้วก็รองเท้าแตะที่โรงแรมเตรียมไว้ให้นะครับ ไปที่อ่างอาบน้ำได้เลยนะครับผม
เอาของมีค่าฝากไว้ที่ฟอนต์นะครับอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับถ้วย น้ำร้อนนะครับชานะครับ ชาเชิญ กาแฟนะครับมีให้เตรียมให้หมดแล้วก็นี่อีกนิดนึงนะครับวิวบรรยากาศข้างนอกนะครับผมนี่ เป็นประมาณนี้นะครับ ยังมีอีกนะครับผมยังมีอีกนี่ โรงแรมทุกที่นะครับในญี่ปุ่นเลยนะครับ จากที่ผมไปมานะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผม มันจะมีที่ชาร์จไฟไม่พอนะครับผมก็เลยจัดนี่นะครับ ป้าบอันนี้ซื้อมาจากไทยนะครับก็เลยต้องใช้หัวแปลงนะครับ เพิ่มมาอีก1 2 3 4 5รูนะครับมี USB ต่ออีก2นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ หัวสายต่อพ่วงมาอีกนะครับได้อีก3นะครับก็2รูนะครับเขาบอกให้ใช้ นี่นะครับไม่เกิน600วัตต์นะครับแต่ก็คิดดูแล้วน่าจะไม่เกินนะครับ ก็เตรียมตัวมาแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เวลาพักที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าบางทีเคยไปกับคนไทยคนอื่นๆนะครับ คือต้องแย่งกันหรือว่าแชร์กัน ทยอยกันชาร์จนะครับก็ อาจจะอึดอัดกันนิดหน่อยไม่ค่อยสะดวกนะก็เตรียมแบบนี้มานะครับสะดวกมากนะครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเดินทางจากฟุกุโอกะนะครับมาโตเกียวนะครับ ก็ทริปนี้เป็นทริป วันหยุดยาวนะครับ Golden Week ของญี่ปุ่นนะครับก็เดินทางมากับท่านผบ.ผมนะครับหรือว่าท่านภรรยานั่นเองนะครับ ก็ เป็นสาวญี่ปุ่นบ้านนอกนะครับกับคนไทยนะครับที่มาเที่ยวญี่ปุ่นมาเที่ยวโตเกียวกันนะครับซึ่งไม่มีใครรู้จักโตเกียวกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ในคลิปถัดๆไปก็จะนำมาเสนอนะครับสำหรับการเที่ยวโตเกียวนะครับแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ที่ว่า คลิปที่ผมถ่ายเนี่ยจำนวน3วันเนี่ยมันมีปัญหาตอนถ่ายโอนนะครับทำให้คลิปเสียทั้งหมดเลยนะครับไม่สามารถกู้คืนมาได้นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็ฝากทุกท่านคอยติดตามชมคลิปต่อๆไปที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม